สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เมื่อนานมาแล้วประมาณ 2-3 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยช่องเราเนี่ยได้ทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างแบบว่าฮอตฮิตนะครับผมในหมู่ผู้เล่นเกนชินเป็นอย่างมากเลย ซึ่งคลิปนั้นก็คือวิธีหาเพชรใน Genshin Impact นั่นเอง นี่ก็ผ่านเวลามาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับผมซึ่งก็มันก็มีวิธีหาเพชรอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใน Genshin Impact อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนะผมในคลิปนี้เดี๋ยวจะรวบรวมกันใหม่ดีกว่านะครับผมว่าในเกนชินเนี่ยมีวิธีหาเพชรกันยังไงบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปหาเพชรกันเนี่ยนะครับผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากบอกที่สำคัญมากๆเลย ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ Lucky Coin Season 3 เติมเสร็จแจก 3 เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งที่ 1 เปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้งที่ 2 เติมเกมเสร็จ มีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งที่ 3 สะสมเงินคืน ไว้ลดค่าถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับผมทุกๆคนมีวิธีการหาเพชรกันยังไงใน Genshin Impact เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ซึ่งวิธีแรกเลยเนี่ยนะผมก็น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลย ง่ายถึงขนาดที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องเข้าเกนชินเลยด้วยซ้ำในทุกๆการอัปเดตของ Genshin Impact เนี่ยก่อนหน้าการอัปเดตเนี่ยนะครับผมก็จะมีวิดีโอที่เป็นการเล่าถึงการอัปเดตนะครับผมที่เรียกว่า Special Program นั่นเอง และใน Special Program นี้นะครับผมพอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็จะมีโค้ดให้เราเนี่ยสามารถเอาไปแลกรับใน Genshin Impact ได้นั่นเอง เพราะว่าถ้าเราสมัคร Genshin Impact ทางอีเมลเนี่ยในทุกๆ Special Program ทาง Genshin Impact เนี่ยจะส่งลิงก์มาให้เรารับ Primogem ฟรีๆได้โดยไม่ต้องเข้าเกมเลย หรือว่าถ้าใครไม่ได้สมัครทางอีเมลเนี่ยให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บนี้เนี่ยผมซึ่งหน้าเว็บนี้เนี่ยเราสามารถกดรับสมัครข่าวสาร เพื่อให้ Genshin Impact เนี่ยส่งข่าวสารต่างๆรวมถึงโค้ดของ Special Program เข้าไปที่ Facebook เราได้ และพอเรากดรับไปแล้วนะผมเราก็แค่ล็อกอินเลือกเซิร์ฟเวอร์แค่นี้แล้วก็ได้เพชรฟรีๆแล้วนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่โค้ดของ Special Program เท่านั้นนะครับผมในหน้านี้เนี่ยเราสามารถเอาโค้ดที่รับมาจากอีเวนต์ของ HoYoverse เนี่ยสามารถเอามารับได้ที่หน้านี้ได้ทั้งหมดเลย ต่อมาเลยนะครับผมในทุกๆวันที่เราเข้า Genshin Impact ไปเนี่ยเราเนี่ยก็จะเจอกับ quest ประจำวันอยู่4 quest ใช่ไหม ซึ่ง3 quest แรกเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น quest ที่ให้เราเนี่ยไปทำอะไรง่ายๆ เช่นพวกตีศัตรูหรือว่าส่งของ ส่วน quest ที่4เนี่ยก็จะเป็น quest ยาว ที่ให้เราเนี่ยไปทำตามคำขอของคนในเมืองต่างๆนะครับ ซึ่ง4 quest นี้เนี่ยนะผมก็จะเป็น quest ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งหาเพชรชั้นดีของ Genshin Impact เลย ถึงแม้ว่าจะได้ไม่เยอะมากๆเนี่ยนะครับผมแต่ว่า4 quest นี้เนี่ยรวมกันเนี่ยนะผมก็ได้ถึง 40 Primogem เลย เท่านั้นยังไม่พอนะผมพอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเรายังสามารถเข้าไปที่แคทเธอรีนของเมืองไหนก็ได้ เพื่อไปรับเพชรเพิ่มได้ 20 เพชรเลยเท่ากับว่าวันหนึ่งใน Genshin Impact เนี่ยเราได้แน่ๆแล้วนะครับผม 60 เพชรนั่นเอง ซึ่งเรื่องของ quest ประจำวันเนี่ยนะผมเราเนี่ยสามารถเลือกเมืองที่จะเล่น quest ประจำวันได้ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนถนัดเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครแบบอยากเล่นง่ายๆนะครับผมเดินทางไม่ต้องไกลมาก ก็เลือกเป็นเมืองมอนสเตดเอาก็ได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นวิธีที่ผู้เล่นขาใหญ่ของ Genshin Impact เนี่ยเขาชอบไปทำกันเลย ซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะผมก็จะเป็นวิธีการเคลียร์ Spiral Abyss นั่นเอง ซึ่ง Spiral Abyss เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมาเลยเนี่ยนะผมก็จะมีอยู่ 12 ชั้นใช่ไหม ซึ่ง 8 ชั้นแรกถ้าเราเคลียร์ห้องข้างในจนหมดเนี่ยเราก็จะได้ชั้นละ 300 Primogem แต่ว่า 8 ชั้นนี้ก็จะไม่รีเซ็ตกลับมาให้เราเล่นอีกนะครับ แต่ที่น่าสนใจเลยก็คงจะเป็นชั้น 9 ถึงชั้น 12 ถึงแม้ว่า 4 ชั้นนี้จะให้เราแค่ชั้นละ 200 Primogem และ 4 ชั้นนี้เนี่ยก็จะรีเซ็ตทุกๆวันที่ 16 หวยออกของแต่ละเดือนเลย เราเองเนี่ยนะผมเป็นถนัดเล่นสายชิลเนอะเพราะฉะนั้นก็เน้นฟาร์มเน้นเปิดกล่องเอาซะมากกว่า และด้วยความที่ Spiral Abyss เนี่ยมันนอกจากตัวละคร 2 ทีมนะครับผมทำให้ผู้เล่นใหม่หลายๆคนเนี่ยที่มีตัวละครไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้แรงอะไรมากเนี่ยจะเล่นได้ค่อนข้างลำบากมากๆเลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่เล่นแล้วก็ให้ผ่านนะครับผมเพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขของมันในการให้ได้ดาวนะครับผมซึ่งดาวเนี่ยยิ่งเราได้เยอะเราก็ยิ่งได้รางวัลเยอะนั่นเอง แต่พอเราเล่นไปเรื่อยจะมีตัวละครที่เริ่มโหดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ลองเอาตัวละคร 8 ตัวนั้นเนี่ยมาจัดทีมแล้วก็ลง Spiral Abyss เพื่อให้ได้เพชรแบบฟรีๆดูนะครับ วิธีต่อมาเลยเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างไม่ค่อยน่าเบื่อนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนแปลงไปมานะครับผมตลอดทุกการอัปเดตเลย ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นการเล่นอีเวนต์นั่นเอง ซึ่ง patch หนึ่งที่เข้ามาเนี่ยนะผมมันก็จะมีเป็นอีเวนต์ที่เรียกว่าเป็นอีเวนต์ชูโรงของ patch นั้นๆเลย อย่างที่เราทำคลิปอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะผมก็จะเป็น patch 5.5 ใช่ไหมซึ่ง patch 5.5 เนี่ยก็จะมีเป็นอีเวนต์ Tournament of Glory and Bloom ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะให้เราไปตีศัตรูแล้วแก้ puzzle ตามด่านต่างๆ ซึ่งส่วนมากแล้วนะครับผมอีเวนต์ใหญ่ๆของแต่ละ patch เนี่ยจะแจกเพชรค่อนข้างเยอะมากๆเลย แต่มันก็ไม่ได้มีแค่อีเวนต์เดียวนะครับผมเพราะว่า patch หนึ่งเนี่ยมันก็มีอีเวนต์อื่นๆอีกมากมายเข้ามาเลย ความเล่นง่ายเล่นยากของแต่ละอีเวนต์เนี่ยก็คละกันไปเลยนะครับ ซึ่งถ้า patch ไหนเราโชคดีเนี่ยนะครับผมอีเวนต์ที่เข้ามาเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีบทสนทนาอะไรเยอะนะครับผมกดเข้าไปแล้วแล้วก็เล่นได้เลยนั่นเอง แต่ถ้า patch ไหนนะครับผมเนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นเนี่ยเราก็ต้องนั่งดูเนื้อเรื่องค่อนข้างยาวมากๆเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมในเมื่อ patch ใหม่เข้ามามันก็ต้องมีตัวละครใหม่เข้ามาใช่ไหมซึ่งในเมนูอีเวนต์นี้เนี่ยนะผมมันก็จะมีเมนูที่ให้เราเนี่ยสามารถกดลองเล่นตัวละครใหม่ที่เข้ามาใน patch นั้นๆได้ ซึ่งถ้าเรากดทดลองเล่นเป็นตัวละคร 5 ดาวใน patch นั้นเนี่ยพอเล่นเสร็จเราก็จะได้ของอัพตัวละครนิดหน่อยของตัวละครนั้น แล้วก็ได้เพชรอีกตัวละ 20 Primogem ไปเลย ส่วนตัวละคร4ดาวนี่ก็ได้รางวัลเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ารางวัลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสมุดอัพตัวละครนั่นเอง ต่อมานะครับผมขออนุญาตออกนอกจอสักนิดหน่อยแล้วกัน HoYoverse เนี่ยนะครับผมที่เป็นผู้พัฒนาของเกนชินเนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันอยู่แอปหนึ่งนะครับผมที่เรียกว่า HoYoLab นั่นเอง ซึ่งใน HoYoLab นี้เนี่ยนะครับผมก็ดูข้อมูลได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทั้งของเกนชิน Zenless แล้วก็ Honkai Star Rail เลย และหนึ่งในเมนูของเกม Genshin Impact เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเมนูในการเช็คอินประจำวันนั่นเอง พอเราเข้ามาที่แอป HoYoLab แล้วเนี่ยนะผมให้เรากดไปที่ช่อง Search แล้วพิมพ์แบบว่า Check In พอเรากดไปแล้วเนี่ยนะผมมันก็จะมีการเช็คอินของแต่ละเกมขึ้นมา ให้เรากดของ Genshin Impact หรือว่ากดเกมอื่นๆก็ได้นะผมตามที่ทุกคนเล่นนั่นเอง ซึ่งพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยนะผมมันก็จะมีของรางวัลหลากหลายมาให้เราเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นที่เราเช็คอินได้เนี่ยก็จะเป็น 20 Primogem นั่นเอง ซึ่งก็เป็นหนึ่งวิธีที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เล่นทั้งเกนชิน ฮองไก แล้วก็เซเลส เพราะว่าเราเนี่ยสามารถกดรับได้จากแอปเดียวได้เลย เท่านั้นยังไม่พอนะผมในแอป HoYoLab เนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะผมที่เป็นกิจกรรมในหน้าเว็บ หรือว่ากิจกรรมในเกมเนี่ยมาให้เรากดเล่นได้เลย ต่อมาเลยขอให้ทุกคนกดเมนู quest ขึ้นมา แล้วก็ดูซิว่าทุกคนเนี่ยดอง quest กันไว้หนักขนาดไหน อย่างเราเนี่ยนัดลานจะจบอยู่แล้วนะผม quest เมืองฟอนเทนเนี่ยยังเล่นไปไม่ถึงไหนเลย เท่านั้นยังไม่พอยังมี quest โลกและ quest ของตัวละครต่างๆเนี่ยดองอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งแต่ละ quest ที่เราดองไว้เนี่ยถึงแม้ว่าแต่ละ quest เนี่ยอาจจะให้เพชรไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไล่เคลียร์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราเนี่ยก็อาจจะร่ำรวย Primogem จากการเล่น quest พวกนี้ก็ได้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนมีใครดอง quest หนักมากๆหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อมาเลยเนี่ยผมวิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ common สุดๆสำหรับการหาเพชรเลย ซึ่งวิธีนี้นะก็คือการเปิดกล่องนั่นเอง แต่ถ้าจะให้เราไล่เปิดกล่องแบบเดินหาดุ่มๆไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะหากล่องได้ยากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะผมถ้าใครอยากจะฟาร์มกล่องเป็นจำนวนมากจริงๆเนี่ยลองเข้าไปที่เว็บ Genshin Interactive Map แล้วก็เปิดเมนูกล่องขึ้นมา แล้วก็เดินหาตามกล่องในเว็บนั้นได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบสำรวจมาจนโชกโชนแล้ว แล้วก็แบบกล่องนี้มันซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย เราเองก็สามารถ craft เข็มทิศของแต่ละเมือง ในการนำพาเราไปที่กล่องได้นะครับ ซึ่งแต่ละเมืองเนี่ยนะผมในการปลดล็อกบูปินของเข็มทิศเนี่ย เราจะต้องปลดล็อกเลเวลของกระดานในแต่ละเมืองให้ถึงเลเวล 9 ก่อน ซึ่งพอเรามีเข็มทิศพวกนี้แล้ว Primogem จากกล่องต่างๆ ก็จะไหลมาเทมาเข้าตัวเราเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่อมาเลยก็เชื่อได้ว่าอันนี้เนี่ยไม่ค่อยเป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นเกนชินสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่ดองพื้นที่ไว้หนักมากๆ อย่างเช่นเราเนี่ย บางพื้นที่ของเมืองฟอนเทนเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดจุดวาร์ปเลยด้วยซ้ำสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ พอพื้นที่ใหม่เข้ามา ก็อย่าลืมไปเปิดจุดวาร์ปหรือว่ารูปปั้นเทพเจ้าของพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับ และในรูปปั้นเทพเจ้าเนี่ยเราสามารถเอาคูลัสของธาตุต่างๆ ที่แอบซ่อนอยู่ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาถวายให้รูปปั้น เพื่อให้รูปปั้นเนี่ยเอาของรางวัลที่เป็นของหายากรวมถึง Primogem เนี่ยออกมาให้เราได้ด้วยนะครับ และก็เช่นเคยนะผมในการหาคูลัสเนี่ยคูลัสของธาตุต่างๆเนี่ยนะผมก็จะมีก้อนหินที่ให้เราเนี่ยสามารถ craft แล้วก็ใช้ก้อนหินในการนำทางไปหาคูลัสพวกนั้นได้เลยนะครับ ต่อมาเลยก็เป็นวิธีที่ไม่ค่อยได้เห็นคนทำสักเท่าไหร่นะครับผมก็คือการเคลียร์ achievement นั่นเอง achievement นี่เนี่ยนะครับผมส่วนมากเนี่ยพอเล่นไปเรื่อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองเลยครับผมว่าเราเนี่ยปลดล็อก achievement อะไรไปแล้วบ้าง และพอเราเห็นเราได้ achievement แล้วเนี่ยแล้วกดเข้าไปในเมนู achievement แล้วกดรับของรางวัลใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็อยากให้เราเนี่ยนะครับผมลองเช็ค achievement อันอื่นๆ ให้เราลองไปเล่นนะครับผม achievement ที่ดูจะง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน แต่พอ achievement ง่ายๆเริ่มหมดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มเหลือแต่อันยากๆแล้วนะครับผมเช่นจับปลา 2,000 ตัวอะไรเงี้ยพอถึงตอนนั้นเราก็ไม่ต้องตะบี้ตะบันทำ achievement ไปเรื่อยๆหรอกเราเวลาไปทำอย่างอื่นดูจะมีสาระมากกว่านะครับ ต่อมาเลยนะครับผมมีใครแต่งบ้านในหม้อกันอยู่ไหม ของเราเนี่ยนะผมไม่ได้แต่งมานานมากๆแล้ว ซึ่งในหม้อนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาที่ทับบี้เพื่อดู Trust Rank ในการรับของรางวัลได้ ซึ่งในการขึ้น Trust Rank นี้เนี่ยนะผมเราเนี่ยก็ต้อง craft เฟอร์นิเจอร์ ซึ่งก่อนที่เราจะ craft เฟอร์นิเจอร์ได้เนี่ยนะผมเราก็ต้องมีไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ใครเดินผ่านไม้นะผมอย่าลืมตัดไม้กันมาด้วย แต่สมัยนี้คงไม่มีปัญหาเรื่องไม้แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนไม้จากชนิดหนึ่งไปอีกชนิดหนึ่งได้แล้วนะครับ พอเราได้ไม้เข้ามาแล้วนะผมให้เรามาซื้อบูปินจากทับบี้ และตอนเรา craft เนี่ยให้เราดูนะผมว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนเนี่ยมีลูกกาน้ำชาสีน้ำเงินอยู่ด้านบน ซึ่งถ้าเรา craft เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้แต้ม Trust Rank นั่นเอง ซึ่งวิธีนี้ก็เหมาะกับคนที่เล่นทุกอย่างจบหมดแล้ว ก่อนออกเกมอย่าลืมเข้ามาในหม้อเพื่อ craft เฟอร์นิเจอร์แล้วก็รับ Trust Rank กันด้วยนะครับ วิธีต่อมาเนี่ยอันนี้เรียกได้ว่ายากหน่อยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผม วิธีนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็เป็นการไปร่วมกิจกรรมของ Genshin Impact ที่จัดขึ้นในชีวิตจริงนั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีจัดอยู่เรื่อยๆนะผมใช้พวกงานของ HoYo Fair หรือว่างาน TGS ที่เป็นงานใหญ่เลยเนี่ยส่วนมากในงานนั้นเนี่ยนะผมเราเนี่ยก็สามารถไปต่อแถว แล้วก็รับของสะสมหรือว่าของรางวัลต่างๆ ที่เอามาแลกในเกมได้ ซึ่งสิ่งที่อยากจะพูดเนี่ยนะผมด้วยความที่หน้างานเนี่ยเขาจะมีการตรวจนะผมว่าเราเนี่ยเล่น quest ประจำวันมาครบหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยมีเลเวลในเกนชินเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เพราะฉะนั้นก็ตอนเช้านะผมก่อนที่จะเดินทางไปงานแวะเข้าไปในเกนชินเลือกเคลียร์ quest ประจำวัน แล้วก็อย่าลืมมีแอป HoYoLAB เพื่อให้เจ้าหน้าที่หน้างานเนี่ยตรวจการเล่น quest ประจำวันของเราได้เลยนะครับ ซึ่งเข้าตรงเลย Primogem ที่แจกตามอีเวนต์แบบนี้เนี่ยจะแจกไม่ค่อยเยอะมากๆ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยทางงานจะเน้นแจกเป็นของสะสมจะมากกว่านะครับ และทุกคนล่ะมีวิธีหาเพชรกันยังไงใน Genshin Impact เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แต่ถ้าใครไม่รู้จะหาเพชรยังไงจริงเนี่ยให้ย้อนกลับไปดูเมื่อต้นคลิปนะครับผมหรือไม่ก็ลงไปดูที่ใต้คลิปก็ได้ เป็นกำลังใจให้สายฟาร์มเพชร Genshin Impact ทุกคนสุ่มตัวละครไลขอให้ได้ขอให้โดนนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากดูเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย